ทำมรรคทำผลให้เกิดเข้าสู่มหาปรินิพพานให้ได้ การกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์นั่น ที่เราสอนนี่นี่ พอเราอยู่ป่าอยู่เขานี่เราจะสอนพวกนี้ ไม่มีใครทราบหรอกว่าเราอยู่ยังไง ในป่าในเขาเราไม่ได้อยู่เพื่อเราใช่สมัยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราอยู่เพื่อเรา เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่ง แต่เมื่อเพียงสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเราไม่ได้อยู่เพื่อเราอีกเราไม่ได้ไม่ปฏิบัติเพื่อเราอีก เพราะเราพอแล้วไง เราสิ้นสงสัยแล้วไง พระอรหันต์เราก็ไม่เป็นนิพพานเราก็ไม่ไปเราไม่เกิดอีกดีกว่า ความเมตตาครอบครอบครอบไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก ทั้งมนุษย์ด้วยทั้งวิญญาณด้วยทั้งเทวดาด้วยตลอดพรหมโลก เห็นไหมล่ะแต่ความเมตตามันครอบครอบไปหมดเพราะมันรู้เพราะมันเห็นได้เป็นฆราวาสนู่น อยากเป็นพระอรหันต์ที่ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลก็จะตกนรกนะ คำว่านรกนี่มันโอ้มันยังไงความรู้สึกไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง สวรรค์หรือก็ต้องตกนรกเมื่อหมดบุญจากสวรรค์ ได้ฌานได้ฌานได้ฌานได้ญาณไปพรหมโลกหมดบุญจากพรหมโลกก็ต้องตกนรก เข้ารูปภพทำอรูปฌานเกิด เข้าสู่อรูปฌาน มีอายุยืนยาวนานพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เป็นสิบพระองค์ร้อยพระองค์ก็ยังอยู่ในอรูปฌาน อรูปฌานก็จุติเคลื่อนย้าย เวลาที่หมดบุญจากอรูปฌานต้องตกนรกนั่น มีเส้นทางเดินทางเดียวเท่านั้น นี่ทางเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาทางเดินของพระพุทธเจ้าที่นำพาเหล่าสัตว์โลกเข้าสู่มหาปรินิพพาน จุดนี้ต่างหาก ที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เรียกว่าจิตอรหันต์จิตอรหันต์เนี่ย แล้วก็ภาวนาอยู่นี่ มีหนทางเดียวที่จะไปได้ ไม่งั้นต้องบนวงไอ้วกวนมาเวียนมาเกิดมาตายอีกนะลูกนะ เมืองพระนิพพาน เป็นสถานที่ที่ดับแห่งกองทุกข์บาปอกุศลไม่มีในเมืองพระนิพพาน เรียกความเปลี่ยนสิลูก เดินจงกรมนั่งภาวนารักษาศีลให้บริสุทธิ์ศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีลสิบก็ตามศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ตามให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ต้องคอยบุญกับใคร